อันนี้แบบสอง ข้าวเหนียวสี่
ตัวนี้เป็นอะไรนะครับพี่ตัวนี้
เนื้อลาย
กับข้าวเยอะมาก
ข้าวเหนียวไหม สองร้อยสี่สิบ โอ้ยเยอะ อันนี้แบบสอง ข้าวเหนียวสี่ ถุงสองถุงน้ำแข็งบังคับอยู่
สี ของสระบุรีของนี้สองถุง
ลูกค้าเยอะมากนะครับทุกคนร้าน เนื้อแดดเดียวที่ตลาดพระรามห้านะครับทุกคน ชิ้นหนึ่งถึงกิโลไหมครับพี่
เกินครับประมาณโลครึ่งครับ
ประมาณโลครึ่งนะครับ ใช้เวลาทอดประมาณ
สี่ถึงห้านาที
สี่ถึงห้านาทีนะครับทุกคน ลูกค้าตัวแถวยาวก็รอไม่นานนะครับ ถ้าเป็นแบบทอดขายกิโลหกสิบบาทใช่ไหมครับแล้วก็กิโลละหกร้อยถ้าแบบยังไม่ทอดนะครับ
โล สี่สิบโลสี่ร้อย
ขีดสี่สิบโลสี่ร้อยนะครับถ้าแบบไม่ทอดนะครับ นี่ครับทุกคนนะครับใช้เวลาทอดไม่นานนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรนะครับพี่ตัวนี้
เนื้อลาย
อ๋อนี่ครับตัวนี้นะครับเป็นเนื้อน่องลายนะครับ ขายราคาเดียวกันไหมครับพี่
อันนี้ขีดสี่สิบโลสี่ร้อย
อันนี้ขีดสี่สิบโลสี่ร้อยนะครับ
ไม่ใช่ ขีดละสี่สิบห้าโลสี่ร้อยห้าสิบ
ขีดละสี่สิบห้าโลละสี่ร้อยห้าสิบนะครับแบบยังไม่ทอดนะครับ แบบนี้นะ อ่าถ้าเป็น แบบทอดนะครับ ขีดละเจ็ดสิบโลละเจ็ดร้อยนะครับแบบเนื้อน่องลายนะครับผมตัวนี้นะฮะนี่ครับผมโอ้โห ทุกคนนะครับดูครับ น่ากินมากครับ นี่ ก็คือทอดไม่หยุดเลยใช่ไหมครับพี่ทอดตลอดเลยเนาะ
อะไรครับ
ทอดตลอดเลยใช่ไหมครับ
ทำผมตลอดเลย เริ่มไอคิมที่แล้ว ไม่ได้พี่ระนาม
ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับไม่ได้ทอดนานนะฮะ
มีใช่ไหม
ครับผม
รวมเลยใช่ไหม
ร้านเด็ดนะฮะเจ้าดังเลยนะครับที่ตลาดพระรามห้านะครับร้านนี้เลยนะฮะทุกคน นี่ฮะ อ่าตัวนี้เป็น เนื้อน่องลายนะครับก็คือถ้าอยากสั่งก็
สั่งล่วงหน้าหนึ่งวันครับ
ล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับถ้าถ้าใครอยากกินตัวนี้นะครับอ๋อ ก็คือต้องสั่งล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับเป็นเนื้อน่องลายนะ นี่ เมื่อกี้พี่เอาขึ้นมาให้โชว์นะฮะเอาขึ้นมาให้เราดู เอาขึ้นมาให้เราถ่ายดูนะครับ อ่าหรือว่าใครที่อยากจะโทรมาสั่งล่วงหน้านะครับเบอร์โทรร้านนะครับนี่เลยนะฮะเบอร์นี้นะศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ สาม เก้า สี่ ศูนย์ สามนะครับ ตลาดพระรามห้านะครับเวลา สิบเอ็ด โมงครึ่งถึงสองทุ่มนะครับ ไปกินกับข้าวเหนียวนี่คือน่าจะสุดยอดมากนะครับ ลูกค้าสั่งทีนี่คือเป็นกิโลเลยนะครับทุกคน นี่ครับผมเสร็จแล้วนะครับลูกค้าอยากซื้อแบบยกชิ้นนะครับไม่ต้องสับก็ได้นะครับ
มันไหม
กับข้าวของกินเยอะเห็นในบ้าน ใช่ กับข้าวเยอะมาก
ดีครับ มีใครไปเที่ยวสระบุรีครับมีขายนะ ถ้าเอาร้านเราลงข้างหลังนะ
ขีดติดมัน
ไม่งั้นน้ำมันมัน
เนี่ยใช่ โดนอ่ะโดนเลย อาทิตย์เรา เออผมดูว่าถ้าถ้ากำลังซื้อผมก็สู้ทางกรุงเทพไม่ได้หรอมั้งสู้ไม่ได้ แต่ทางตลาดที่เขาก็ไม่ไม่ประกาศไม่อะไรให้เลยนะ
ไม่ช่วยเลย
เออ จะเอาตังค์เดียวเหรอ
ไม่โปรโมทอะไร
อืม เอาสามขีดไม่มันมากจ้ะ
ไม่เหนียวไหม สองร้อยสี่สิบ โอ้ยต้องขายหน้าบ้านช่วย
นี่ นี่ครับผมอ่าสวัสดีครับ อ่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสั่ง
ขายหน้าบ้าน
เนื้อทอดข้าวเหนียวไปกินนะครับผมนี่ร้านนี้เลยนะครับ P&B เนื้อเดดเดียว ตลาดพระรามห้านะครับขายทุกวัน เวลาสี่โมงครึ่งถึงสองทุ่มนะครับผม หรือว่าโทรมาสั่งล่วงหน้าก็ได้นะครับเบอร์โทรผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับ ที่ติดตามคลิปเราจนจบนะครับไว้เจอกัน อี พี ต่อไปสวัสดีครับผม